ทุกคนนี่คือสงขลาแต่แรกโรงแรมอลังการมาดูเตียงจักรพรรดิกันทุกคนซึ่งที่โรงแรมอื่นไม่มีแน่นอนในโลกนี้นะฮะโรงแรมเขาเลิศมากเตียงนอนจักรพรรดิทุกคนดูสิเตียงนอนฮองเฮาเตียงนอนเทวดาเทวดานางฟ้าดูสิเคยมีไหมเตียงนอนที่แบบสลักละเอียดแบบนี้ฮะมังกงมังกรเตียงนอนฮ่องเต้แบบนี้โรงแรมใดๆในโลกนี้ไม่มีที่นี่ที่เดียวที่แรกที่เดียวของโลกดูสิ ละเอียดมากทุกห้องนะฮะเตียงนอนนอนสบายมากดูข้างนอกทุกคนนี่คือสงสงขลาแต่แรกแล้วก็แต่ละห้องนะจะมีความเป็นตำนานทุกคนดูสิ นี่นี่นี่ทุกคนต้องมานะ ไปโรงแรมที่ไหนก็ไม่เลิศเท่านี้นะฮะแตกต่างกันออกไปแน่นอนทุกคนนี่ฮะบรรยากาศแต่ละห้องแต่ละห้องและห้องก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ห้องเองตรงถนนเพชรคีรีในตัวเมืองสงขลาตรงนี้เดินไปไม่กี่เมตรนะฮะเป็นทะเลสาบสงขลาทุกคนก็จะมีคาเฟ่เดอซีตรงนั้นคาเฟ่เดอรูที่อยู่ในรูแล้วก็คาเฟ่เดอซีเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของคาเฟ่อาหารอร่อยมากริมทะเลสาบยังกับอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เลยทุกคนจ้านี่ฮะด้านนอกทุกคน มีความเป็นตำนานห้องปัตตานีเป็นชื่อถนนนะฮะไม่ใช่ชื่อจังหวัดถนนปัตตานีถนนยะลายะริงถนนนราธิวาสถนนสายบุรีสายบุรีทุกคนซึ่งด้านหน้าเราจะเป็นถนนเพชรคีรีเลี้ยวซ้ายไปนะฮะถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเจอถนนสายบุรีเดินไปศาลหลักเมืองประมาณหกร้อยเมตรทุกคนก็จะเป็นเต้ากั่วป้าเอียดอร่อยมากแกงใต้พวงรัดก็เดินไปจากตรงนี้ก็ไม่ไกลตรงก่อนจะถึงหาดสมิลาหาดชลาทัศน์ทุกคนดูสิ ตำนานนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยแล้วนี่ตรงข้างล่างนะฮะ มุมข้างล่างเห็นไหมฮะสงขลาแต่แรกก็คือ Antique Hotel ทุกอย่างจะเป็นของเก่า แล้วหมดเลยทุกคนจ๋านี่ฮะนี่เรานอนห้องสายบุรีใครตามรอยมาได้นะฮะเรานอนห้องสายบุรีลงห้องรามวิถีก็มีเป็นชื่อถนนห้องเพชรคีรีห้องนี้ทุกคน ข้างล่างจะมีรูปนางงามมิสสงขลาคนแรกด้วยนะถ้าจำไม่ผิดข้างล่างจะมีนางงามมิสสงขลาทุกคนตื่นเต้นมากถ้าเกิดใครมาที่นี่เลี้ยวซ้ายไปนะฮะก็จะไปเมืองเก่าเป็นถนนสาเอ่อนครนอกนครในถนนนางงามตรงนั้นนะฮะทุกคนนี่ฮะแม้แต่ ที่อาบน้ำจะเป็นแบบ antique หมดเลยทุกคนนี่ ต้องบอกให้ ชาวโลกรู้เห็นไหม ทุกอย่างหมดเลยประดงประดับแม้แต่แอร์ยังคลุมด้วยนี่ฮะ ความเป็น antique ทุกคนกระจงกระจกแต่มีความทันสมัยด้วยนะมีกาต้มน้ำให้กาแฟกาแฟอันนี้หลักฐานที่เราไปร้านแกงใต้ดวงพวงรัตอร่อยมากเขาบอกเขาบอกสาบานอันนี้คาเฟ่เดอซีที่เราไปมา ได้มีเวลาน้อยนิดนะฮะอันนี้เป็นเออเป็นชา ชาอะไรนะซีลอนตรงศาลหลักเมืองอันนี้ก็เป็น อ่าอันนี้คาเฟ่เดอซีเหมือนกันทุกคน นะฮะนี่เป็นน้ำดื่ม เห็นไหมความทรงจำมีหมดเลยนี่ไม้แยงหูก็มีทุกคน Wi-Fi ไวมากปังมากนี่ให้ทุกคน ไม้แขวนเสื้อแล้วนี่อะไรเรายังไม่ได้เปิดเลยทุกคนดูสิ ตู้ว้ายตู้ราชินีจักรพรรดิฮ่องเต้ เป็นแบบ antique แม้แต่ฝาผนังทุกคนดูสิ ข้างบนนั้นไม่ต้องไปขึ้นไปนอนนะฮะแต่อันเนี้ยเดินระวังหัวฮะฉันโดนชนละสี่รอบเมื่อวานสองรอบเมื่อวานซืนวันแรกที่เช็คอินโดนไปสองหนแต่เบาๆเพื่อให้เราทรงจำว่าเตียงฮ่องเต้จักรพรรดิเนี่ยโอ้โหเป็นความประทับใจขึ้นลงต้องระวังเท่านั้นเองเห็นไหมฮะนี่ขนาดข้างล่างนะไม่ได้ชุยๆนะจ๊ะทุกคน เห็นไหมฮะทุกคนดูแหกตาดูนะฮะนี่ แม้แต่ตู้เย็นทุกคนเห็นไหม มินิบงมินิบาร์ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ มาจริงฮะทุกคนนี่ เป็นเซตกาแฟกาแฟพร้อมอุปกรณ์ครบครันคีย์การ์ดทันสมัยนะฮะทุกคนครับ เลิศมากนะฮะทุกคนจ๋าไม่จะพูดว่าอะไรเห็นไหม อันนี้เลื่อนได้นะฮะทุกคน นอนเย็นสบายแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์ด้วยซ้ำนะฮะเนี่ยเลื่อนได้อ้ายตกฮะเห็นไหมสดๆอันนี้เป็นแม้แต่ถังขยะทุกคน กลมกลืนทุกคนครับ อันนี้เลื่อนได้หมดเลยนะฮะประตู เลื่อนได้ปิดนิดสนิทแนบได้เลยทุกคน สงขลาเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานป่า ศูนย์การค้าเดียนใต้นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจสมิลาเดินไปตรงนี้ประมาณกิโลกว่าๆก็ถึงหาดชลาทัศน์แล้วก็ไปอีกนิดจะเห็นเกาะหนูเกาะแมว จะบอกให้นะว่านางเงือกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยู่ยิ่งดูยิ่งดูเหมือนมีชีวิตจริงๆนะฮะใครบอกใครเขามีตำนานขำๆไงฮะว่าเอ่อใครไปจับเอ่อนมนางเงือกที่นี่มาเนี่ยก็จะโชคดีอะไรก็ว่าแล้วมีคิวถ่ายรูปตลอดนางงามนะฮะเออนางเงือกนะครับเดินไปอีกนิดก็เป็นศาลกรมหลวงชุมพรในเมืองมีวัดเยอะใครไปวัดกลาง วัดชัยมงคลมาจังหวัดนี้เป็นวัดที่นามมงคลต้องไปให้ครบด้วยนะฮะวัดชัยมงคลวัดกลางวัดมัชชิมาวาสวัดดอนแย้วัดดอนรักสมหวังในเรื่องความรักแน่นอนทุกคนเนี่ยฮะ รถมากคลิปนี้เป็นคลิปก่อนจะไปกินอาหารเช้าแล้วอาหารเช้าแต่ละวันจะไม่ซ้ำกันนะทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะกินเป็นเมนูเซ็ตข้าวยำพร้อมอื่นๆเมนู American breakfast หรือว่าจะเป็นเอ่อเมนู ข้าวแกงมันไก่เดี๋ยววันนี้จะลองข้าวแกงมันไก่นะฮะแล้วก็จะเป็นเมนูอะไรอีกนะอีกอันเต้าคั่วอาหารพื้นเมืองที่อร่อยที่สุดในสามโลกยูเนสโกต้องลงมิชลินต้องมาทุกคนถ้าไม่มาโรงแรมนี้ใกล้ๆที่เนี่ยของกินเยอะมากเลยนะฮะเสียดายนะฮะถ้าไม่ได้มาโรงแรมดีๆแบบนี้ดูข้างบนสิฮะทุกคน เลิศมาก สวยงามมากเนี่ยถ้าลงไปข้างล่างใช่ไหมฮะจะมีโต๊ะโบราณ antique รับประทานอาหารเช้ากันเลี้ยวซ้ายอย่างที่บอกก็ไปเมืองเก่าไม่กี่ร้อยเมตรนะฮะเลี้ยวขวาก็จะลงทะเลได้นะฮะก็จะผ่านวัดสระเกศนะฮะที่เจดีย์ทองหลวงพ่อใจดีมากขนาดเมื่อวานเราเข้าไปถ่ายนะฮะไปถ่ายทำหลวงพ่อเรียกทานข้าวเฉยเลยน่ารักมาก หลวงพ่อให้ไปทานข้าวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรครับไปโอกาสหน้าพอดีฉันอิ่มมากฮะถ้าไม่อิ่มเราก็ต้องไปแล้วก็เมมก็เต็มเอ่อแบตก็จะหมดก็เลยแบบเอาไว้โอกาสหน้าสงขลากันต้องมาแน่นอนนะฮะทุกคน ทุกคนอยากมาหาดใหญ่ก็ต้องมาสงขลามาสงขลาก็ต้องไปหาดใหญ่เพราะจากหาดใหญ่ไปน้ำตกโตนงาช้างน้ำตกที่สวยที่สุดไหลออกมาเป็นรูปงาช้างก็ไปทางนั้นเลยสนามบินไปทุกคนจ๋าใครมาหาดใหญ่แต่ละทีนี่ถามหน่อยเหอะได้มาแบบ ทรงจำอะไรบ้างนอกจากไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่พอทุกคน นะฮะต้องมาบอกเล่าความเป็นประวัติศาสตร์อย่างเขา กวนเต็งกวนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเอ่อเอ่อตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่เก้าเซ้งสิเขาอะไรละ เขาอะไรละจ๊ะทุกคนจำได้ไหมตรงเนี้ย เขาอะไร เขาอะไรนะทุกคนดูสิฉันลืมเลยดูมันจะพูด เขาตังกวนฉันจำได้แล้วเขาตังกวนทุกคนอันนี้เกาะหนูเกาะแมวสมัยที่ยังไม่มีนางเงือกนะฮะทุกคนตัวนางเงือกเนี่ยอนุสาวรีย์รูปปั้นเนี่ยเขาสร้างด้วยเงินงบประมาณ เก้าหมื่น บาทนะฮะตอนสมัยปี สองพันห้าร้อยเก้า จำง่ายๆนะฮะเขาตังกวนทุกคนมีประวัติรสี่รห้าเคยเสด็จมาประทับข้างบนแล้วก็มีการสร้างศาลาสีแดงสวยมากแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นด้วยลิฟต์แล้วนะฮะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดพญานาคร้อยสองร้อยขั้นขึ้นแบบมีลิฟต์ให้นั่งขึ้นสบายเลยฮะทุกคนจากเขาตังกวนนี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่มีความเป็นมานะฮะเขาตังกวนเดินไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเก้าเซ้งเก้าแสนซึ่งก็อันนั้นก็สวยมากสามารถขึ้นไปดูชมวิวนะฮะทะเลสาบสงขลาเกาะหนูเกาะแมวได้จากข้างบนเลยทั้งสองเขาตองกวนแล้วก็เก้าเซ้งเดี๋ยวมัวแต่พูดทุกคนจ๋านี่ฮะนี่โพสโพสคลิปนี้ก่อนว่าเดี๋ยวต้องเช็คเอาท์ทุกคนเดี๋ยวต้องเช็คเอาท์เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงทุกคนดูสิ ต้องมานะดูเตียงแบบนี้นอนมีความสุขมากยิ่งถ้ามาเป็นคู่นะโอ้โหเธอโอ้ยโรแมนติกมากแต่ระวังหัวจะชนนะฮะเท่านั้นเองทุกคนจะแสดงให้เราเห็นถึงความมีสติทุกคนไม่ใช่แบบอู้จะลุกพรวดพลาดเลือดตกยางออกอะไรประมาณนี้แทนที่จะแบบโรแมนติกกลับกลายเป็นแบบอู้ย dramatic เลยล่ะทีนี้ทุกคนนี่ รถมากทุกคนต้องมานะดูความงามสิ เดี๋ยวต้องแชร์ค่ะคลิปนี้ต้องแชร์ตั้งใจแชร์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองสื่อมวลชนระดับโลกจะได้รู้ว่า Antique Hotel อยู่ในสงขลาเมืองที่เขาบอกว่าสงบ serene serenely อะไรของเขาแต่จริงๆ peaceful อะไรเงี้ยยังไม่สู้เท่ากับความเป็นตำนาน คือมีความสุขมาแล้วมีความสุข เดี๋ยวจะหาว่าคนไม่มาเหรอมาเข้ามาเรื่อยๆไงไม่มาคึกคักมาแบบสร้างความแบบอลหม่านอะไรอย่างเงี้ยหาเป็นเมืองสงบแล้วก็สวยงามโอบกอดอย่างคาเฟ่เดอซีก็อยู่ริมทะเลสาบแต่อยู่ในเมืองไม่มีใครรู้ไม่มีใครคิดว่าความเป็นเมืองสงขลาเนี่ยเดินไปตรงเมืองเก่าเลี้ยวขวาก็ไปทะเลสมิหลามันอยู่ด้วยกันใกล้ๆเองทุกคนจากโรงแรมตรงนี้เป็นจุดตรงกลางนะฮะไปวัดก็อยู่ข้างหน้าเลยดอนรักนะฮะเป็นนามสิริมงคลไปไหว้แล้วก็สมหวังเรื่องความรักแน่นอนนี่ฮะเตียงอ้ายโรแมนติกมากทุกคนดูสินี่ นี่ร่องรอยของความสุขหาสดๆไม่ต้องจัดฉากกันเลยนะฮะทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวไปกินอาหารเช้าดีกว่า